อ่ะนี่นะครับ <laughs> คือการลงหัวของบัวยักษ์ที่สมบูรณ์นะครับ จะเห็น อ่ากลมเท่าลูกมะนาวเลยนะครับ แล้วก็มียอดยอดอ่อนที่สมบูรณ์ที่พร้อมจะแตกต้นอ่อนนะครับ นี่นะครับ ก็หัวนี้ก็จะมีประมาณสามต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ สามต้นนะครับ นะครับ นี่นะครับ หัวจะมีประมาณนี้นะครับ อ่าเอาหัวบัวฝังลงไปนะครับ ฝังลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดกดให้สนิทเลยนะครับ นะครับ อ่ะ เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกรากนะครับ เขาจะแตกรากภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับ อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชม เอ่อวันนี้ลุงยาก็จะพามาชมขั้นตอนการอ่า เพาะหัวบัวแล้วก็แยกแยกต้นอ่อนนะครับ เพื่อจะได้อ่าขยายพันธุ์ บัว <laughs> เอ่อขั้นตอนการเพาะหัวบัวเพื่อจะขยายต้นอ่อนบัวต่างๆ ให้เพิ่มปริมาณเพิ่มจำนวนนะครับ และได้สายพันธุ์แล้วก็ดอก อ่าของต้นแม่เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับอ่าต้นนี้นะครับ นะครับ ต้นนี้เป็นอ่าลูกไม้ลูกไม้ไส้เกสรสีเหลืองนะครับ สีเหลือง สีเหลืองแล้วก็จะมีชมพูแต้มนะครับ กลีบนั้นเก้ากลีบนะครับ แต่กลีบเขาจะเล็กนิดนึง แต่ถือว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์ใหม่ของบัวยักษ์นะครับ เป็นลูกไม้ที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ก็คือกลีบเขา เล็ก <laughs> เหมือนทรงดอกมะลินะครับ ก็คือกลีบเขาซ้อนกันเก้าชั้นนะครับ กลีบเขาเล็กมากแต่สวยนะครับ สวย นะครับ ดอกนี้บานวันที่สองนะครับ เนี่ยครับกลีบเล็กมาก มีชั้นทั้งหมดเก้าชั้นนะครับ ต้นนี้เป็นเมล็ดของต้นแม่กลีบซ้อนนะครับ แล้วก็วันที่สองกลีบอ่าไส้เกสรเขาจะเป็นสีชมพูนะครับ นะครับ อ่าดอกดอกที่กำลังจะบานเขาก็จะแตกมาตั้งแต่ดอกเล็กๆนะครับเขาจะแตกขึ้นมานะครับ ต้นนี้สวยมากนะครับต้นนี้สวยมาก <laughs> อันนี้ลุงยาก็เพาะ ให้เขาติดฝักนะครับเพื่อจะขยายเมล็ดเขานะครับ ให้พัฒนาสายพันธุ์เขา เด่นๆขึ้นไปนะครับ เอาเอาเอาถอยก่อน เข้ามาเข้ามา อ่ะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับทรงกลีบเขาก็จะมีเก้ากลีบนะครับนี่นะครับกลีบสวยมากนะครับกลีบสวยมาก กลีบเขาซ้อนกันเก้ากลีบนะครับแล้วก็กลีบเล็กๆเหมือนดอกมะลินะครับบานวันที่สองไส้เกสรเขาจะเริ่มมีเป็นสีชมพูนะครับเป็นสีชมพูไส้เกสร เห็นไหมครับเดี๋ยวไว้กลางแดดนะครับไว้กลางแดดนะ นะครับ อ่าดอกดอกที่กำลังจะบานเขาจะแตกจะปริออกมานะครับปริออกมา เหมือนดอกมะลินะครับ นะครับสวยมากนะครับ อยากจะ ให้ให้ชมชัดๆอีกครั้งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เมื่อกี้บังแสงไม่ชัดนะครับ อ่ะนี่นะครับ จะเห็นปลาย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 เกสรเขาเริ่มเริ่มเป็นสีชมพูนะครับดอกบานมาที่สองนะครับ แล้วก็กลีบที่ซ้อนกันถึงเก้า เก้าชั้นนะครับสวยมาก นะครับ อ่าพอวันที่สามเขาก็จะเป็นสีชมพูนะครับนะครับ นะครับ ชมชัดๆนะครับสำหรับ ลูกไม้ ลูกไม้ต้นนี้นะครับลูกไม้ ทรงทรงดอกมะลินะครับทรงดอกมะลิสวยมากนะครับต้นนี้ สำหรับวันนี้ลุงยาจะมาแนะนำวิธีการ เร่งเร่งให้หัวบัวออกรากนะครับเพราะช่วงนี้เราผ่านผ่านช่วง คาบเกี่ยวฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูแล้งมาเรียบร้อยนะครับก็ กำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับอากาศก็กำลังดีเนาะบัวก็เริ่มฟื้นตัวนะครับตอนนี้บัวเริ่มฟื้นตัวแล้ว อ่าอยู่ด้านนู้นนะครับเดี๋ยวลุงยาจะ ไปดูด้านนู้นนะครับครับท่านผู้ชม นี่คือการลงหัวของบัวบัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับ ลงหัวสมบูรณ์นะครับก็คือต้นเน่าใบใบเน่าหมดเลยนะครับลักษณะนี้นะครับ อาจะเห็นใบเน่าหมดเลยนะครับ อ่านี่คือการลงหัวนะครับ <laughs> ไม่ใช่บัวเน่านะครับ อ่านี่นะครับแล้วเราก็ยกขึ้นมานี่นะครับ ยกขึ้นมาเนี่ย แต่ชมกันชัดๆนะครับลุงยาจะล้วงนะครับ อันนี้ยังไม่มีการตัดต่อและก็ยังไม่มีการ อ่านี่นะครับนี่นะครับต้นเขาอยู่ตรงนี้ เราค่อยๆแหวกดูนะครับว่าเขาลงหัวจริงไหมนะครับ อ่ะอยู่นี้ครับล้วงเนี่ย อ่ะนี่นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวลุงยา ล้างก่อนครับนี่นะครับ อ่ะนี่นะครับนี่คือการลงหัว <laughs> ของบัวยักษ์นะครับ อ่ะนี่นะครับ <laughs> คือการลงหัวของบัวยักษ์ที่สมบูรณ์นะครับจะเห็น อ่ากลมเท่าลูกมะนาวเลยนะครับแล้วก็มียอดยอดอ่อนที่สมบูรณ์ที่พร้อมจะแตกต้นอ่อนนะครับนี่นะครับ ก็ อ่า ล้างน้ำให้สะอาดนะครับล้างน้ำให้สะอาดแล้วเดี๋ยวเราไปแช่ในอ่างเพาะชำกันนะครับไปไปด้านนู้นนะครับ ครับท่านผู้ชม <laughs> อ่า เมื่อเราได้หัวบัวมาแล้วเราก็เอามาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งฝังดินนะครับ เพราะเรายังไม่เพราะว่าการฝังดินมันจะจะทำให้ เอ่อราก ไม่ใช่ครับต้นอ่อนต้นอ่อนที่กำลังจะโผล่ตรงนี้เขาจะไม่งอกนะครับ แล้วก็จะทำให้อ่า ยอดเขาเน่าด้วยเรา เอาวางไว้เลยนะครับเอาวางไว้ที่น้ำใสๆนะครับวางไว้เลยนะครับเนี่ยครับวางไว้ที่พื้นน้ำลึกประมาณสามสิบเซนนะครับ ประมาณยี่สิบวันเขาจะแตก อ่าเดี๋ยวลุงยาจะทำให้ชมหัวหนึ่งนะครับนี่นะครับ นะครับ นะครับ ก็ เอ่อลุงยาแช่เอาไว้ในน้ำในน้ำในน้ำเย็นๆนะครับอย่าให้อย่าให้มีแสงแดดจ้าๆนะครับเพราะถ้ามีแสงจะเกิดสาหร่ายนะครับ ก็หัวนี้ก็จะมีประมาณสามต้นนะครับท่านผู้ชม นะครับ สามต้นนะครับ นะครับ นี่นะครับหัวจะมีประมาณนี้นะครับ อ่ะครับ เอ่อเรายังไม่สามารถจะแกะแกะเอาต้นอ่อนทั้งสามต้นนี้ไปปลูกได้นะครับเพราะว่าเราเขายังไม่มีรากนะครับอย่าแกะนะครับตอนตอนนี้ยังแกะไม่ได้นะครับเพราะเขายังไม่ไม่มีราก เราจะต้องเอาดิน ดินเหนียวมานะครับดินเหนียวมานะครับดินเหนียวประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ฝัง อ่าเอาหัวบัวฝังลงไปนะครับฝังลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็กดกดให้สนิทเลยนะครับ นะครับ อ่ะ เพื่อกระตุ้นให้เขาแตกรากนะครับเขาจะแตกรากภายในหนึ่งสัปดาห์นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเอาไปพักไว้ใน อ่าในอ่างในอ่างพักพักฟื้นนะครับเราเอาไว้ในนี้เลยนะครับ จะเป็นอ่างปูนดีมากเลยนะครับเพราะว่าจะไม่เป็นตะไคร่น้ำนะครับ ก็ส่วนหัวบัว ที่ยังยังแตกไม่เยอะเราก็แช่ อ่าพักไว้ในน้ำประมาณนี้ก่อนนะครับนี่นะครับอันนี้ยังแตกไม่เยอะนะครับยังไม่ต้องฝังดินนะครับ เราก็ลอยลอยเอาไว้อ่าแช่แช่ไว้ในอ่าง ลึกประมาณสามสิบ สามสิบเซนติเมตรนะครับแช่ไว้จนฝ่า ต้นเขาจะงอกยาวๆแบบแบบต้นนี้นะครับ จนฝ่าต้นเขางอกยาวๆแบบต้นนี้นะครับ นะครับเราถึงจะฝังดินได้นะครับ อ่าในนี้ก็มีต้นยาวๆเหมือนกันนะครับ แต่ลุงยาจะให้ดูแค่ต้นเดียวนะครับเพราะหลายต้นจะเวลาจะเยอะนะครับนี่นะครับ ประมาณนี้รากเริ่มออกแล้วนะครับนี่นะครับนี่นะครับ อันนี้ก็ฝังดินได้นะครับหัวนี้นะครับเริ่มมีรากแล้ว อ่าฝังดินเพื่อให้เขาดีดต้นอ่อนขึ้นมานะครับ และเมื่อเราฝังดินได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับเราก็ เอามาแคะแคะต้นอ่อนนะครับนี่นะครับต้นนี้ฝังได้หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ <laughs> วิธีการแคะต้นอ่อนเดี๋ยวเราไปล้าง เราไปล้างทางนู้นนะครับ อยู่ตรงนี้ ครับท่านผู้ชม <laughs> ลุงยาก็เตรียมดินเตรียมปุ๋ยมาเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ เอาน้ำฉีดนะครับเอาน้ำฉีดเพื่อ ให้รากเขา นะครับ นะครับ รากเขาจะได้ไม่ขาดนะครับ นะครับ ขาดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ล้างล้างให้สะอาดนะครับ อ่ะก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่นะครับ จะเห็นมีรากนะครับเราก็หาไม้แหลมๆหรือดึงออกมาเลยก็ได้นะครับถ้าว่าต้นเขาใหญ่แล้วดึงออกมาเลยนะครับ อ่ะนี่ <laughs> อ่าครับ อ่าต้นนี้มีต้นเดียวนะครับต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับนะครับ นะครับ อ่าต้นอ่อน ก่อนที่เราจะปลูกเราก็ใส่ใส่ปุ๋ยฝังดินลงไปหนึ่งเม็ดนะครับจนฝ่าเขาจะออกดอกนะครับ ท่านผู้ชม เก้า เก้าว่าไงลูก เอาปุ๋ยกดลงไปก่อนนะครับ ฝังลงไปหนึ่งเม็ดนะครับฝังลงไปอ่ะนะครับแล้วก็ดินปิดนิดนึง อ่าเสร็จแล้วเราก็เอาบัวปลูกลงไปเลยนะครับ นะครับ ปลูกลงไปนะครับกด กดแล้วนะครับ นะครับ อ่าเสร็จแล้ว อ่า เดี๋ยวหัวบัวนี่ หัวบัวนี่เราไปใส่ในอ่างเพาะชำเหมือนเดิมนะครับให้เขาแตกมาใหม่ก็จะ อ่าขยายพันธุ์ได้เดือนละหนึ่งครั้งนะครับแล้วแต่ว่าเขาจะแตกอ่าหนึ่งต้นสองต้นหรือสามต้นนะครับ เราก็ใช้อ่า แปรงสีฟันเนี่ยครับล้างคราบล้างคราบโคลนแล้วก็สาหร่ายออกนะครับ ก็คือปัดปัดเนี้ยครับ ปัดขึ้น นะครับ อ่าปัดขึ้นนะครับ ปัดขึ้น เพื่อเอาคราบสกปรกต่างๆสารต่างๆที่ทำให้ยอดตาอ่อนเขาเน่านะครับ ปัดเบาๆนะครับอ่ะก็จะ หัวก็จะสะอาดประมาณนี้นะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ไปอ่ารอไว้ใน อ่างเพาะชำเหมือนเดิมนะครับ อ่ะลอยไว้ในนี้นะครับ อ่าลอยไว้ในนี้เหมือนเดิมนะครับ อ่าส่วน ส่วนอ่ากระถาง เดี๋ยวเราไปเอาไปลอยไว้ในในน้ำนะครับไปเลยครับ ท่านผู้ชม มาแช่ไว้ในนี้นะครับแช่ไว้ในนี้ ก็ นะครับ ระยะเวลาจากนี้ก็ประมาณอีก หนึ่งเดือนครึ่งนะครับสำหรับต้นนี้อีกเดือนครึ่งถึงจะออกดอกนะครับ <laughs> อ่ะครับท่านผู้ชม ก็ <laughs> เอ่อก็เป็นการขั้นตอนการตั้งแต่ หัวบัวลงหัวนะครับแล้วก็เอาหัวบัวไปพักฟื้นในน้ำแล้วก็ ฝังดินเพื่อให้เขาออกรากขึ้นมาแล้วก็แยกแยกต้นอ่อนไปปลูกนะครับก็คือขั้นตอนนั้นนะ <laughs> ท้ายคลิปลุงยาก็มี หัวบัวหัวบัวที่เป็นลูกไม้ ลูกไม้สีใหม่สีใหม่แล้วก็สีแปลกที่ท่านผู้ชมยังไม่เห็นนะครับลุงยาก็ยังไม่เห็นนะครับก็คือเห็นแค่ดอกเล็กๆแล้วลุงยาก็ลองแหวกดูปรากฏว่าข้างในเป็นไส้สีแดงแล้วก็ สีน้ำเงินสีน้ำเงินทั้งดอกเลยนะครับก็มีอยู่สองหัวนะครับ นี่นะครับ ลุงยา จะพาให้มาขึ้นมาชมนี่นะครับนี่นะครับ ก็ มีสองหัวนี้นะครับสองหัวนี้นะครับ นี่นะครับจะเห็นลูกยาเด็ด เด็ดดอกเขาเข้าไปก็คือ <laughs> พิสูจน์แล้วว่า <laughs> สวยมากนะครับสำหรับสองหัวนี้ก็กำลังจะแยกได้นะลุงยาฝังดินไว้ ส่วนไส้เกสรสีม่วงลุงยาก็จะมีอยู่ นี่นะครับเริ่มแตกแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ เอฟ ซี ที่ที่จองเอาไว้ก็ประมาณสองเดือนลุงยาก็จะได้มีแบ่งขายนะครับต้นนี้ก็ใช่นะครับ สำหรับไส้เกสรสีม่วงนะครับ ก็ ส่วนมากแล้วตรงนี้เป็นอ่าบัวพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับสีใหม่ๆอ่าดูที่ใบนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับใบลายๆ <laughs> ใบลายๆนะครับทรง อาจะเป็นรูปทรง สีใหม่ๆสีใหม่ๆนะครับสำหรับ ลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลีย ประมาณ อ่า ประมาณสักอ่าหนึ่งเดือนครึ่ง ก็จะได้เห็นดอกเขานะครับสำหรับสายพันธุ์ใหม่ๆสายพันธุ์ใหม่ๆนี้ลุงยาได้มาจากต้นนี้นะครับต้นนี้ก็คือไส้เกสรสีชมพูนะครับนะครับ นะครับไส้เกสรสีชมพูนะครับ <laughs> นะครับ ก็ อ่า เขาจะให้ลูกได้สวยสวยงามมากเลยนะครับก็ อ่า เป็นไส้เกสรที่สวยนะครับกลีบไม่สวยแต่ว่าเป็นไส้เกสรที่สวยก็จะเป็นสีชมพู สีชมพูบานวันแรกเลยนะครับแล้วก็ เอ่อทรงทรงทรงใหม่ๆที่ว่าจะได้ชมอีกประมาณสองเดือนก็คือสีเขาจะเข้มแบบนี้นะครับสีจะเป็นสีม่วงแล้วก็น้ำเงินเข้มเลยนะครับจะไม่มีสีขาวปนนะครับ จะเข้มมาก อ่าปกติแล้วสีม่วงสีม่วงของลุงยาจะมีก็จะเป็นไส้ ไส้เกสรสีเหลืองนะครับส่วน อีกต้นหนึ่งที่ลุงยาได้สีม่วงไส้เกสรสีแดงนั้นเขาไม่เปลี่ยนสีนะครับก็เรามาลุ้นกันนะครับว่าสีม่วง สีม่วงไส้เกสรสีแดงอ่าลูกไม้พันธุ์ใหม่อีกสองเดือนจะมีจะออกมาเป็นสีอะไรนะครับ <laughs> อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการอ่าขยายพันธุ์หัวบัว อ่าแยกแยกต้นอ่อนไม่รู้จบนะครับหัวบัว หัวบัวที่อ่า ที่ลงหัวแบบนี้นะครับที่ลงหัวแบบนี้นะครับ จะเป็นหัวบัวที่แยกต้นอ่อนได้ไม่รู้จบนะครับก็คือได้เดือนละครั้งนะครับ อ่าครั้งหนึ่งเราก็จะแยกได้ หนึ่งถึงสาม ต้นนะครับแล้วแต่ว่าเขา จะแตกออกมาให้เราได้กี่ต้นนะครับสำหรับหัวบัวนะครับ แยกได้ตลอดชีวิตนะครับคือเราแกะต้นอ่อนเสร็จแล้วเราก็ไปแช่น้ำไว้เหมือนเดิมนะครับเพื่อ อ่ามาแยกต้นอ่อนเอาไปปลูกในเดือนต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ